ทีเราเจาะทะลุแล้วนะ
ก็น่า
เหรอ
แต่ยังไม่ร้อย
จะสิเอ้ย ยังไม่ร้อยท่อ
เป็นไข้โควิดก่อนมาไม่ได้ไง
อ๋อ
อืม
ช่วงเป็นโควิดพอดีแล้วก็สงกรานต์
อืม
เจาะไว้เท่านี้หน้า4แต่ท่อของเราหน้า8มันต้องเอาไว้บล็อกมันทำบล็อกสำหรับบล็อกเสียบแล้วใช้รถไถวิน
เออ
อืม
เออ
อีกดึงดินออกมาอีกถึงจะลอยท่ออัด
อืม
ได้
เออ
ดึงท่อก็ต้องใช้รถไถดึงต่อเข้าไป
ท่อห้าท่อนใช่ไหม
5 ท่อน
อ๋อหน้ารถที่เข็นยกอยู่นั่นน่ะเหรอ
นั่นแหละรถแมคโครน่ะ
แล้วไปตักตรงโน้นเลยเหรอ
อ๋อ
อันนี้ตาแค่ตรงที่ไปดูกันที่ว่าพี่ว่านั่นนะ
เออ
ตรงโป่งมันน่ะ
เออ
ตรงดอนพอดีไงดึงมาเลยเนี่ย ดึงมาได้หมดเลยดินเยอะแล้วดินดีด้วยนะไม่ใช่แดงนั่นน่ะดินดีนั่นน่ะปลูก
เหรอ
ของได้เลยนะดิน
เออ
มันเป็นหน้าดิน
นี่ผมก็เอามะม่วงมา
น่ะมันเป็นหน้าดินนั่นแหละ
หรือจะลงตรงไหนข้าง
จะมาหาที่ลงอยู่เนี่ย
ลงไหนได้
ริมริมเนี่ย
แต่เนี่ยนะ
นี่บ้านเล็กเขา
เดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวค่อยดู
หลังโคนะ
เดินดูที่กันก่อน
เขาสร้างได้สวยงามมากดูดิ
โอ้ก็ดูถ้าไม่ทำงี้ลมไปกินผมอยู่ไม่ได้เลย
เออ
ขนาดหลังนู้นผมยังพอลมมาผมขึ้นวิกอัพเลยนะสามแม่ลูกอ่ะ
อืม
ไปจอดบนถนนเลยมันจะไปยกกันเอา
<laughs>
ลงมันจะไปก็ไปเลยผมขึ้นถนนแล้ว
เล็กแล้วไอเสาเนี่ยเอาลากไปทิ้งหมดแล้วเหรอ
ผมมาไว้ตรงนั้นเดี๋ยวครูเข้ามาเคลียร์เรื่องผมจะ
อ๋อปิดประตู
เอามาไว้นี่มากดเสารั้วนี่ไง
ดาวนี้
เออเนี่ยอยากมากดเสารั้วได้ไหม
สองต้นผมจะมากดเสารั้ว
เออกดเสารั้ว
ไอ้ที่พวกนั้นอยู่มันปลูกเหล็กคานได้ไม่เท่าไหร่
ดาวเรือง
เหรอ
คัดไว้สองต้น
เออแวะเข้าห้องน้ำเมื่อกี้ไม่ได้เข้าเลย
อ๋อ อ๋อคัดไว้แล้วเหรอ
ครับสองต้นอยู่ข้างๆ
เดี๋ยวขอเข้าห้องน้ำบ้านเล็กนะ
เข้าได้ป่ะ
นี่ ได้
เนี่ย